ตอนนี้ทางเสลภูมิโซลาร์เซลล์ เดินทางมาติดตั้ง Spotlight 60 วัตต์ครับ บ้านชาวต่างชาติที่บ้านโนนคำ โอเคครับ เดี๋ยวรอติดตามผลงานขอบคุณครับ
เรียกตามาลูกตาเรียกตามา
บรรยากาศดีครับผม
ดูเครื่องนี้เด้ออยู่ใกล้ๆบ้าน
เดี๋ยว มันสิติดออฟกิจอีกชุดหนึ่งอยู่ครับ
ตายเด้อ
ออฟกิจ 5K ชุดใหญ่ ใส่ทั้งหลัง อนาคต